สวัสดีจ้าทุกคนมื้อนี้ก็เป็นวันพฤหัสที่สิบแปดพฤษภาคมนะจ้า ตอนนี้ก็เวลาใกล้สองโมงแล้วล่ะ นี่ก็หนูดี หนูดีมันมาเล่นน้ำ คืนนี้มันบ่ได้มามายังมื้อเช้ามาห้องอยู่บันไดเขาก็ละเมืองโทรศัพท์ในหมู่ นี่นั่นบูมก็กำลังกรีดยางอยู่พี่น้องก็ท่านได้ไปหยอดแล้วกดเอาเฮ็ดกับข้าวกินก่อน เงินว่าพี่น้องโทรศัพท์ข่อยแบตก็เบิด ชากะชาว่าเขาก็สิห่างอยู่ นี่ก็กำลังอุ่นแกงหน่อไม้จ้ะ แกงหน่อไม้ของมักหนูดีเด้นี่ แกงหน่อไม้ใส่วิญญาณไก่ <laughs> กับวิญญาณปลาทู ทำไมกินหยัง พี่พอแกงหน่อไม้กินเถอะหรอกพี่น้องแกงหน่อไม้ อันนี้ก็ขยะไว้ถ่าเผาไว้ไฟ อันนี้ก็บูมได้ขัวหมูอันนี้เขากินเมื่อคืนนี่ แกงหน่อไม้นี่บูมได้ขัวหมู ใส่ปลาแดกใส่ผงชูรสนี่หยังเงี้ยแหละ เนี่ยอันเถียงกับสีของหกเนี่ยอันห้อยนี่มันจะห้อยหนูดิพี่น้องหนูมื้นมื้นเริ่มมีอีกแล้วสิได้ใส่กลับพุ่นนะ อันดำดำนี่เฮาตั้งเนาะกินไปข้างในเนาะเฮานอนอย่างสิเฮาว่างมันก็คุ้มเอามือไปโจกกินของเฮาเด้ปลาทูปลาหยัง เราเดี๋ยวใส่กลับใส่หยังมันขาดย้อนหนู เมื่อคืนนี้มันก็มาสะอีหยังบุ หนูนี่ ใบไม้ใบไหลนี่เต็มหมดหมอนก็กัดขาดสายหมอนพุ่น บักม่วงข่อยก็กินข่อยเก็บมาบักหลายบักม่วงข่อยว่าสิมาบายเขาหนูกินซุมื้อพุ่น ข่อยถิ่ม เอาทิ้งไว้ กำลังอุ่นแกงหน่อไม้อยู่จ้ะนี่ใบไม้เจ้ามันมากัดอีหยังใส่ไปได้สร้างแต่สร้างใส่บูมใส่กลับไปอยู่นี่ นี่ก็สิหกหกเก็บจักหน่อยพี่น้อง กำลังรอกินข้าวกินเสร็จก็สิได้ไปหาหยอดโกดกับเด่น เอาให้หนูดีกินน้ำกับข้าว หนูก็มึนมึนหนูนะ แต่สั่งคือหยังนี่ รออุ่นนี่มันแล้วกัน วันนี้ว่าสิเอามิมไปขายจักอันสองห้างอยู่ มิมก็บ่ค่อยมีดอกพี่น้องซุมื้อนี้ โทรศัพท์ก็ห้างชาร์จแบตก็บ่เข้าพี่แนวเป็นนะสนุก แกงใส่ไก่ใส่ปลาทูน้อยหนึ่ง ให้กินยังไงกินแกงหน่อไม้นั่นเดี๋ยว ตอนนี้ก็ผู้ติดตามเขาก็ห้าร้อยเจ็ดสิบสามคนก็บ่จัก ก็ขอบคุณสำหรับยอดผู้ติดตามด้วยจ้า เลยเขามาเบิ่งเลยให้ได้กดติดตามก็กดติดตามให้ข่อยนะจ้าสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้าท้ายสู่เบิ่ง กำลังเตรียมตัวสิกินข้าว กับเสียวข้าวให้หนูดีกินน้ำก็สิไปหยอดกด สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมด้วยจ้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้าพี่น้อง